ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword Art Online Variant Showdown นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียกว่ารีวิวก็แล้วกันเพราะว่าตัวเองซื้อแล้วนะ จะแนะนำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ซื้อไปแล้ว <laughs> Battle Pass สอง นะครับ เจ้า ยู จี โอ เอ้ยไม่ใช่ ยู จี โอ ตอนนี้บอกจริงนะ ตอนนี้ติด ยู จี โอ เป็นพระเอกไปแล้วนะ เจ้าคิริโตะนะครับ แล้วดูการที่แล้วเห็นว่าจะเป็นอ่าคิริ คิริ ยู จี โอ Battle Pass นะครับ เป็นใส่โหมดอัศวินบูรณะ ซึ่งโคตรเท่ ต่อไปก็จะเป็นคิริโตะ จริงๆพระเอกมันต้องมาขายก่อนนะ แปลกๆนะ Battle Pass นะครับของเจ้าคิริโตะนะ แต่ว่าอันนี้คือหมีจะมาเตือนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตอนนี้ มันจะไม่สามารถที่จะได้ตัวละครนะครับ แต่ว่าได้การ์ดมาใบหนึ่งนะ ซึ่งหมีไปดูแล้ว การ์ดดีอยู่แต่ไม่รู้ว่าห้าดาวเนี่ยมันบวก status อะไร เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีออกยังไม่มีบอกเลยนะ คือที่หมีจะบอกเนี่ยบอกว่าเพื่อนๆยังไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่าเห็นป่ะเนี่ยหมีเลเวลเต็มแล้วเห็นป่ะสิบห้าแล้ว มันคือมันเก็บของได้หมด แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็นป่ะเพื่อนๆลองเพื่อนๆดูวันเห็นป่ะโหตัวแม่งก็โคตรเล็กเลยหมูต้องแว่นขยายส่องแล้วเนี่ย เอ่อการที่เราจะได้ของครบเนี่ยวันที่สิบห้าก็คือวันที่สิบนะวันที่สิบมกราคมศูนย์หนึ่งนะถ้ามีผู้ผิดขออภัยคือตัวมันเล็กมากเห็นป่ะเวลาเจ็ดโมง เราถึงจะสามารถเก็บของได้ครบเลเวลสิบห้าซึ่งจะสามารถทำให้เจ้าคิริโตะเนี่ย Battle Pass ตัวนี้สามารถที่จะห้าดาวแล้วก็การ์ดห้าดาวได้ คือสรุปสั้นๆคือที่ทำคลิปนี้มาเพราะว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตอนนี้เพื่อนๆไม่ได้เพื่อนๆยังไม่ได้ตัวเลยนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ตัวก็ต่อเมื่อเลเวลเก้าเห็นป่ะแต่ว่าได้การ์ดมา แต่ตอนนี้ก็คือเล่นไม่ได้อยู่ดีถูกป่ะ คลิปนี้ที่ทำออกมาเนี่ยก็แค่แนะนำเพื่อนๆครับว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆแบบร้อนตังอยากจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอวันที่เอ่อวันที่สิบเลยครับพอบทวันที่สิบเพื่อนๆค่อยจัด Battle Pass สี่ร้อย กว่าเนี่ยแค่นี้เพื่อนๆก็ได้ตัวครบเลยอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูการ์ดก่อนตอนนี้คือตัวคือเพื่อนๆรู้ป่ะ ขนาดเขาเขา Battle Pass มาขายตัวละครแม่งยังไม่บอกความสามารถเลยอ่ะเนี่ยหมีพยายามเปิดดูแล้วหาไม่เจอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูนะ คือตอนนี้ตัวละครยังไม่โผล่เลยครับ หมีก็มึนตะลึงดังนังเป็นจังซี่เออเดี๋ยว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 ไปดูงี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ดูการ์ดก่อนครับ ไอเทมที่มีอยู่ อ่ะ โอเค ตอนนี้อย่างที่หมีบอกครับ เห็นป่ะ เราจะไม่มีจิตของเอ่อเจ้าคิริโตะ Battle Pass เลย เพราะว่ามันต้องรอวันก่อนนะ ที่เราได้ตอนนี้จะเป็นการ์ดนะ อ่ะ เดี๋ยวหมีให้ดูการ์ดก่อนละกัน แกลเลอรี่ เฮ้ย การ์ดเดี๋ยวไปกดดูตรงนี้ดีกว่า ดีกว่านะ โปรไฟล์ อืมหมีใส่มานานมากเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูการ์ดก่อนเลยนะครับ ว่าการ์ดเจ้าคิริโตะเนี่ยดีหรือเปล่าโดยส่วนตัวเห็นแล้วมันก็ดีอยู่แล้วแหละ เพราะว่ายังไงมันก็ห้าดาวไง เนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันได้แค่ ได้แค่สองใบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอ่อซื้อ Battle Pass วันนี้ เพราะว่ามันต้องรอเลเวลถึง มันต้องรอเปิดถึงวันที่สิบถึงจะปลดเลเวลสิบห้า ก็คือจะได้ของครบเลย การ์ดตัวนี้ก็คือเมื่อโจมตีโดน ยี่สิบห้า ขึ้นไปความรุนแรง skill บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีคิดว่าถ้าเกิดห้าดาวไปน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เยอะมากนะ ความรุนแรง skill ความรุนแรง skill นี่ดีมาก แต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องโจมตีขึ้น ยี่สิบห้า ฮิตขึ้นไป ซึ่งซึ่งเขาคิริโตะดาบคู่มันเป็นตัวรัว skill อยู่แล้วแป๊บเดียวก็ถึงนะ เมื่อใช้ skill ทำให้ติดสถานะชา อันนี้ไม่แน่ใจจะใช้กับบอสได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดใช้กับบอสได้ก็คือโคตรโกง แต่คิดว่าไม่ได้นะอ่ะเรามาดูการ์ดนะครับคร่าวๆเห็นไหมการ์ดสวยมากนะ เจ้า X Cross Cross Edge ที่หมีเคยลงเนี่ย เพราะนั้นตัวละครที่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวละคร Cross Edge ตรงหน้าปกที่หมีลงเลยครับอ่ะเดี๋ยวหมีแปะให้ดู แต่อย่างที่บอกคือตอนนี้หมีไปกดแล้วมันดูความสามารถดูอะไรไม่ได้เลย เหมือนว่าทางทีมงาน <laughs> ทางทีมงานยังแปลไม่เสร็จอะแต่แต่ว่าออกแนวแบบทางทีมงานเอามาขายก่อน ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดถามหมีเทียบกับการ์ดเอ่อ การ์ดอาซึนะที่ อยู่ใน step สองตอนนี้หมีว่าการ์ดอาซึนะดีกว่า เพราะว่าการ์ดอาซึนะเห็นไหมครับความแรง skill แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บ combo เลยถูกไหมแต่อย่างที่บอกคือการ์ดพวกนี้มาการ์ดตู้ เออแต่หมีโชคดีนะเปิด step สามได้การ์ดอาซึนะซ้ำสองใบงงมากเลย เหมือนจะดวงดี เนี่ยหมีได้ซ้ำมาสองใบเห็นไหมแต่ว่าหมียังไม่เลื่อนนะหมีอาจจะเก็บเอาไปใส่ตัวละครโจมตีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเลื่อนไปมันบวกเอ่อความแรง skill แค่หนึ่งเองก็เลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราต้องมาดูแล้วกันครับว่าเจ้าการ์ดคิริโตะเนี่ยตอนห้าดาวเนี่ยเอางี้เดี๋ยวปลดวันที่ปลดวันที่สิบเนี่ยเดี๋ยวหมีจะมารีวิวอีกทีทั้งตัวละครคอร์สเอทด้วยที่ห้าดาวแล้วก็ เอ่อการ์ดคิริโตะห้าดาวตัวนี้ว่าถ้าตอนที่ห้าดาวเนี่ยความแรง skill เท่าไหร่แต่หมีมองว่าน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ซึ่งมันก็จะโคตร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 โหดเลยนะ เพราะว่าความแรง skill นี่คือหมีมองว่ามันดีที่สุดในเกมแล้วเหตุผลเพราะว่าสมมุติใช่ไหมครับเรา skill ใส่บอสเนี่ยสมมุตินะแสนหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น เลย คือมันขึ้นมันจะขึ้นตรงๆจากความแรง skill ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือหมีก็มองว่ามันก็ดีที่สุดอะ อ่ะไงก็จบกันไปแล้วครับ อันนี้คือแค่หมีแนะนำเฉยๆนะว่าตอนนี้เราควรเปิดไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็อยากจะได้ของไปก่อนก็เปิดได้ครับ สามารถซื้อ Battle Pass ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยโอ้ฉันช่วงนี้แบบปีใหม่โอ้ฉันช็อตว่ะโอ้โหฉันไม่มีตังค์เลยก็ลองวันที่สิบนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนๆก็ไม่ได้ตัว มันไม่ได้ห้าดาวการ์ดก็ได้สองใบมันมันยังไม่คุ้มไงหมีพูดถูกป่ะก็เลยออกมาเตือนเฉยๆเพราะว่าบางคนบางคนไปซื้อเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยตอนแรกหมีซื้อหมีคิดว่าได้ตัวครบเลยเว้ยหมีถึงซื้อถูกป่ะอันนี้ก็มาช่วยเพื่อนๆนะครับว่าเอ้ยเราควรจะซื้อเลยหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่งบนะ แต่แต่แต่คืออันนี้หมีบอกเลยนะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่มาจาก Battle Pass เนี่ยมันเก่งแน่นอนอยู่แล้วดูอย่างเจ้าจูชิโอได้เลยโคตร โคตรเก่งอะมหาปลัยเลยอะคุ้มมากนะในราคาแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท โอ้ตอนนี้กดฟังก์ชัน Battle Pass ไม่ได้ครับ เกม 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 โอ้ยปวดกระบาลเลยนะ เกมนี่ <laughs> ไหวไหมครับเนี่ยกดไม่ได้ อ้าวได้สักทีนะโหมีจิ้มร้อยกว่ารอบอะอ่ะไงก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อเป็นการรีวิว Battle Pass แล้วกันแต่เดี๋ยววันที่สิบเนี่ยพอปลดของของครบหมดเนี่ยเดี๋ยวหมีจะมารีวิวอย่างที่บอกเลยเจ้าคิริโตะอ่า CrossEdge เนี่ยที่ระดับห้าดาวว่าเก่งขนาดไหน แต่ตอนนี้ skill กดดูอะไรไม่ได้หมดเลยนะ แล้วก็ การ์ด CrossEdge ห้าดาว ว่าความรุนแรง skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหมถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือดีมากครับ อ่ะไงก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิว Battle Pass ก็ขอให้เพื่อนๆลองคิดดูให้ดี โดยส่วนตัวก็ถ้าเพื่อนๆคิดอยากจะได้เนี่ยเพื่อนๆรอวันที่สิบหมีก่อนก็ได้อะรอวันที่สิบหมีก่อนเดี๋ยวหมีรีวิวเสร็จแล้วเพื่อนๆลองไปคิดเฮ้ยมันคุ้มก็ค่อยเติม อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ถึงเพื่อนๆเติมไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะ เห็นปะเนี่ยได้แค่การ์ดสองใบวางแบบเดอดาดาดาเนี่ย แล้วก็อวตารคิริโตะนะครับ แล้วก็เพชรเพื่ออะไรต้องการอะไร อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ยังไงก็อ่าเดี๋ยวหมีขอขอบคุณ donate ของหมีก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูชื่อก่อนอ่ายังไงก็ขอบคุณ donate นะครับคุณคูเปอร์ ห้าพัน บาท คุณซาคิ สี่พัน บาท แล้วก็น้องพลอย หนึ่งพัน บาทนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องทาง Luckybear นะครับ สามารถ donate ได้ที่อ่า TrueMoney Wallet นะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะปิ้งปิ้งปิ้ง พอเพื่อนๆโอนมาที่บัญชี TrueMoney Wallet เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็มาส่งสลิปที่หมีใน Facebook Luckybear แอล เค บี นะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆบอกเลยอยากจะได้ชื่ออะไรเดี๋ยวหมีก็จะมาแปะให้ทุกคลิปนะ ตอนนี้หมีทำห้าเกมวันหนึงลง สามถึงห้า เกมอะยังไงก็คุ้มนะ ตกวันหนึงไม่ถึง สิบ บาทเผื่อเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนค่านมหมีหมีนะครับหมีดูดนมจุ๊บๆเลยนะ อ่ะไงขอบคุณเพื่อนๆมากเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันโอ้ช่วงนี้หมีจะไม่ค่อยสบายแล้วเนี่ย <laughs> จะไอแล้วเนี่ย ยังไงก็อย่างที่บอกครับช่วงปีใหม่มันก็หนาวนะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองอย่าลืมใส่เสื้อด้วยนะครับ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ โอเคครับงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วเจอกันนะครับ